สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้าคิดฮอดถึงกันแน่บ่จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แลมมี่ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิงคนรุ่นใหม่จ้ะพี่น้อง เพิ่นกะเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ซื้อควายมาเลี้ยงจ้ะพี่น้องเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องหลายๆท่านเนาะจ้าที่อยากเลี้ยงควายหรือว่าเลี้ยงควายแล้วก็เบิ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อจ้าเอาอยากรู้ไปจ้าว่า ผู้นั้นสิเป็นไผจ้าพี่น้องนี่จ้ามาพ้อกับแม่กิ๊กจ้าสวัสดีจ้า จ้า ส่วนมากพี่แหลมสิเอิ้นเลานากิ๊กจ้าเลาเอิ้นพี่แหลมว่าป้าแหลมสินะจ้า <laughs> มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนี่มาเบิ่งควายของเราจ้ะมี3ตัวพี่น้องเริ่มแรกแม่กิ๊กเนี่ยเราสิเลี้ยงตัวหนึ่งก่อนเนาะ
จ้า
สิซื้อนางอันคำแก้ว
คำแก้วจ้ะ
ซื้อนางคำแก้วมาก่อนไอ้อ้วนพาไปซื้ออยู่ตลาดนัดจ้ะก่อนสงกรานต์เนาะ
แม่น
แป๊บเดียว
ก่อนสงกรานต์ 3 มื้อ
พอหลังซื้อแล้วเราก็ รู้เลยว่าเพิ่นปิดตลาดนัด
จ้ะ
เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วง โควิดระบาด
ค่ะ
ก็พอดีได้ควายมาเลี้ยงจ้ะแม่คำแก้วก็งามงามเนาะจ้ะ <laughs> หลังจากได้แม่คำแก้วมาแล้วตัวที่สองก็ได้ไอ้
ใหม่แม่ใหม่
นางไม้เนาะ
จ้ะ
นางไม้มาเลี้ยงจ้ะ พอเดือนต่อมาก็ซื้อ
หงหยกจ้ะ
เอาตัวน้อยๆน้องหงยกจ้ะ
จ้ะ
ให้ว่า3 เดือนเนี่ย ซื้อเดือนละโตละโตจ้ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อแพงนะพี่น้อง
จ้ะ
ซื้อในราคาประมาณ 4-5 หมื่น
จ้ะ
จ้ะแต่บ่ถึงหาดอกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ ตัวแรกแม่คำแก้วเนี่ยงามพี่น้องแหลมก็มากเด้ นี่มาเบิ่งกันใกล้ๆจ้า นี่แหละจ้าพี่น้องตัวแรกที่แม่กิ๊กเราซื้อมาก็คือแม่คำแก้วเนาะ
จ้ะ
เราซื้อว่าแม่คำแก้วเป็นควายที่แรกเพิ่นบอกว่าบ่มีท้องเด้ บัดเบิ่งไปเบิ่งมา เพิ่นว่าท้องซั่นว่าน่ะแม่นบ่แม่กิ๊ก
จ้ะติดท้องมาอัน
จ้ะ
บ่เห็นว่านั่นเห็นแต่ท้องใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อนะจ้ะเอาผู้เฒ่ามาเบิ่งดอกเพิ่นได้ว่ามีท้องจ้ะ
จ้ะ จ้ะ
ซื้อมาจากนัดใด
นัดภูเวียงเนี่ยเนาะจ้ะบ้านอ่าง
นัดบ้านนั่น อ่างจ้ะ
จ้ะ
ซื้อมาจากนัดบ้านอ่าง
เห็นแล้วอยู่มื้อนั้นน่ะมื้อที่บ่แม่นซื้อมื้อเดียวกันกับน้องอุ้ยที่ซื้อมาบ่ฮือก่อนสงกรานต์นั่นน่ะ
ก่อนสงกรานต์
ไปซื้อวันที่10เมษา
ไปซื้อวันที่10จ้ะ
แม่นๆจ้ะ
จ้ะ
ที่เห็นเราสากคลิปอยู่แวบๆนั่นน่ะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะไอ้อ้วนพาเราไปซื้อควายตัวนี้ล่ะมาน่ะจ้ะ เมื่อกี้ซื้อหลายปานใดพอสิบอกราคาได้บ่
ตัวนี้ซื้อ35,000
โอ้
ตัวเนี้ยซื้อ35,000จ้ะ
ป๊าดที่โทษเจ้าจังได๋เจ้าคือได้ดีกระดอกกระเดี้ยแต่
โอ้คือกันจ้ะอัน
งามอยู่
จ้ะ
เห็นเพิ่นยืนอยู่อันตัวเดียว
จ้ะ ความสูง
ก็เลย ก็เลย โอ๊ยเหลียโตนนะยืนอยู่ตัวเดียว
อ๋อ
จ้า เลยเหลียโตนเดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นแล้วเอาเป็นตาเหลียโตนแท้ก็เลย ลองถามราคาเบิ่ง
จ้ะ
เพิ่นว่า40,000
อ๋อ
จ้าหนูก็เลยว่าหนูเงินบ่ฮอด40,000ดอก คันได้หว่าง30,000กว่าหนูสิได้ซื้ออยู่เพราะว่าหนูบ่เคยเลี้ยงควายหนูว่าจั่งซี้จ้า
จ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะประสบการณ์ของแม่กิ๊กนี่
จ้า
บ่เคยเลี้ยงควายเลย แต่น้อยใหญ่ขึ้นมานี่เลาเป็นคนในเมืองแต่กี้เลาอยู่ในตัวจังหวัด
จ้า
เมืองใด
ขอนแก่นจ้ะ
เต้
เดี๋ยวนี้เลาก็เลยแต่งงานแล้วเลาก็เลยมาอยู่แถวบ้านเรา จ้ะ
อยู่บ้านเดียวกันกับอ้วนควายดอน
แม่นจ้ะ
จ้า
แต่ก่อนเลาอยู่ข้างบ้านพี่แหลมนี่ล่ะแต่เลาย้ายมาอยู่พี้บ้านข้างบ้านไอ้อ้วนควายดอน
เต้
ทีนี้ประสบการณ์ในการเลี้ยงควายเลาบ่มีเลย
บ่มีจ้ะบ่เคยเลี้ยงเลย
จ้ะ <laughs> แล้วประสบการณ์ในการไปซื้อควายก็บ่มีคือกัน
บ่เคยเลี้ยงควายเลย จ้า
เลาก็เลยต้องอาศัยไอ้อ้วนไปพาไปซื้อเนาะมื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ไอ้อ้วนเลาเจรจาจั่งใดบัดนี้
เลาก็ว่าให้เลาเลี้ยงซะพี่นางบ่เคยเลี้ยงควายจักเที่ยแล้วเลาก็บ่มีทุนหลายอะนะ
จ้ะ
เพิ่นก็สิจั่งใดบุสิถูกชะตากันจั่งใดบุเพิ่นเลยว่าเอาซะคันซั้นพ่อสิลดให้นะ
อืม อ๋อ
หนูก็เลยว่าถ้าได้35,000หนูสิเอาอยู่เพิ่นเลยให้จ้ะเนี่ย
โอ
ก็บ่ได้ต่อยากดอกจ้ะ
้ จ้ะ
แล้วได้ถามเพิ่นบ่ว่าอั่นควายเนี่ยมีลูกมาจากเทื่อแล้ว
หนูถามอยู่เพิ่นบอกว่าได้สองลูกแล้ว
ได้สองลูกแล้ว
จ้า
อ๋อ
ได้สองลูกแล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่ามันท้องแม่นบ่ตอนที่ไปซื้อ
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ว่า หนูถามว่ามีท้องบ่พ่อ เพิ่นก็ว่าบ่รู้จักเพราะว่าเป็นควายฝูง อาจจะทับหรือบ่ทับก็ท่าเบิ่งแต่หนูก็บ่เห็นขึ้นจักเที่ยบัดนี้ผู้เฒ่าผู้ใดแวะเวียนมาก็มีแต่ว่า
อ๋อ จ้ะ
จั่งใดควายตัวนี้ก็ท้องจั่งซี้นะก็เบิ่งมาเรื่อยๆจ้ะก็ท้องใหญ่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ
แต่มาใหม่ๆเลาสิร้ายแหน่แม่นบ่จ้ะ
จ้ะร้าย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็ร้ายอยู่จ้าอัน ใกล้เจ้าของก็บ่ได้
อื
ร้ายร้ายอยู่
ม จ้ะ ตอนนี้ก็
ร้ายอยู่
จะกะประมาณท้องเลานี่ประมาณได้จักเดือนน้อ
แต่หนูซื้อมาก็ ตอนซื้อมาก็3 เดือนแล้ว
จ้ะ
ก็บ่รู้ว่าก่อนหน้านี้จะมีมาจักเดือนจั่งซี้นะ
จ้ะ
อืม
คันออกมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะจ้ะ
จ้า
<laughs> ก็แม่นอยู่
อ๋อเพราะว่า อั่นเพศของเลามันโป่งอยู่
จ้ะ
จ้ะ
เขาส้นกัน
ก็ควายเท่าที่เบิ่งด้วยสายตาก็จะประมาณ5 ปีประมาณนี้ล่ะ5 ปีกว่าๆ5
จ้า
ปีสิเข้า6 ปีนี่ล่ะ
เนื้อเลาหนาดีดีแหมหนังหนาบ่แม่นเนื้อหนาหนังหนาดีดีจ้ะ
แม่กิ๊กสูงเท่าไหร่
หนูสูง 165
ลอง จ้ะ
แต่ว่าหนูเคยวัดอยู่ได้130ขึ้นนี่ล่ะ32นี่ล่ะจ้ะ
อ๋อตอนซื้อใหม่ๆบ่จ้ะ
อืม
จ้า
30อัพก็บ่ถือกับขี้ร้ายดอก
จ้า ได้30นี่ล่ะจ้ะ
ราคา30,000กว่าไหม บ่ขี้ร้ายบ่ขี้ร้าย
แต่พี่ละมีมักนั่นไหมจ้ะ เห็นได้ชัดเลยหมองตาแล้วน่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอขาว
อืม
ถุงเท้าขาวงาม
จ้ะ
นี่เป็นอัตลักษณ์ดีอยู่จ้ะควายแม่นี่คือดีไหม
ก็
จ้ะ
สัดส่วนสัด
สัดส่วนก็ใช้ได้
ใช้ได้บ่ขี้ร้าย
บ่สั้นบ่ยาว
จ้ะ
พอดีพอดี
จ้ะ
แต่ว่าในราคา35,000เนี่ยคือแบบว่าป้าได้มาจังใดซั่นเด้
เพิ่น
สม
<laughs> ได้คือได้ดีกระดอกกระเดีย
สมเงินอยู่
เนาะ <laughs> ป้าหามาได้จังใดซั่นเด้เดี๋ยวนี้ เบิ่งก้นของเราเด้อ
แล้วถ้ามีท่านผู้ชมเพิ่นสนใจอยากได้คิดว่าสิปล่อยบ่ตอนเนี้ย
บ่ทันได้ปล่อยดอกจ้ะ
เลี้ยงเบิ่งลูกก่อนเนาะ
เลี้ยงเบิ่งลูกก่อน แต่ว่าเพิ่น้ก็ให้อันเครื่องต่อเครื่องแล้วล่ะ
โอ <laughs>
ได้ยินว่าเพิ่นมาให้หลายเติบอยู่
เอา
แต่
จ้ะ
ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ว่าเราบ่ เราถ้ารุ่นลูกมัน
จ้ะ
แม่นอยู่
บัดทีนี้
โอ้30,000กว่าพี่น้อง
เบิ่งดูเพราะว่าก้นหนาดีดี
จ้ะ
ก้นเปเลดแหม
บั้นท้ายดีครับบั้นท้ายดี
หางแหมหางเปเลด
พวงหางก็ใหญ่
จ้าผู้หางท้องหางงาม
ก็นม
ท้ายม้วนดี
นมก็ถือว่าใช้ได้ จ้ะ
เต้านมเราก็บ่บิดบ่เบี้ยวเด้ตรงกันเพียงกันดีดีตัว
จ้ะ จ้ะ
โอ้มักน้ำอยู่ อันเพศเรานี่เป็นกีบใบโพธิ์เด้เพราะว่า
จ้ะ
งาม ถือว่าเราได้ควายดีเติบอยู่
ก็ลองถ้าเบิ่งลูกเราว่าเป็นจั่งใด
จ้ะ
เออประสิทธิภาพในการส่งลูก
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
คันคลอดมื้อใดก็บอกแหน่เด้อ
ถ้า จ้ะ
<laughs> สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
จ้า
<laughs> เอาตัวต่อไปเด้
ตัวต่อไปอันนี้ซื้อนางใหม่เนาะ
จ้า
นางใหม่นี่ได้เดือนต่อมาเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
อันนี้ซื้อมาแต่ไสครับ
อันนี้ซื้อมาแต่หนองแก่จ้ะ
หนองแก
เป็นนายฮ้อยหนองแก่ดอกจ้าอันนี้
เป็นตลาดนัดหรือว่าบ้านคน
บ่จ้าเป็นบ้านเพิ่นเพิ่นพาไปซื้ออั่นกับคนรู้จักจั่งซี้แหมค่ะ
โอ้เป็น คอกควายตามบ้านเนาะ
จ้าคอกควายตามบ้าน
มามื้อแรกทรงจ่อยๆเนาะ
จ้าจ่อย ไปเห็นก็บ่ได้ตั้งใจว่าอันนั่นดอกว่าเพิ่นจ่อยเลยเหลือโตน
<laughs> ได้ถามรายละเอียดบ่ว่าอั่นควายอายุเท่าใดแล้ว
อั่น
มีท้องมาจั่งใดบ่
เพิ่นมีลูกตัวหนึ่งเพิ่งมีลูกตัวเดียวก็เห็นลูกเพิ่นอยู่จ้าเพิ่นก็เลยแยกลูกออกลูกได้
อ๋อ
4 เดือนหนูเอามาลูกที่คลอดแล้วน่ะจ้ะ
จ้ะ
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 บัดนี้ลูกเราไปไสจ้ะบัดนี้
เพิ่นแยกไว้เพิ่นบ่ให้ลูก
โอ้ขายแต่แม่
จ้ะ เพิ่นขายแต่แม่
เพิ่นขายให้หลายปานใดจ้ะ
ตัวนี้เพิ่นขาย40,000จ้ะ
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เท่านางคำแก้ว
แม่นค่ะ ตัว
เลาสิบางกว่า
หนังบาง
นางบางกว่า
จ้ะ
จ้ะ
ตอนนี้มีท้องบ่
บ่แน่ใจคือกัน อัน
อืม
จ้าอันคือสิขึ้นนี่แหละจ้าแต่ว่าหนูเอาควายผู้มาทับเพิ่นบ่ให้ทับเพิ่นซนควายผู้แหมค่ะ
โอ้
อ๋อ
หนูก็บ่รู้คือกัน
แต่ว่าได้ถามเพิ่นบ่ว่าอั่นได้ทับบ่
หนูก็ถามว่าเป็นเพิ่นก็เว้าคือเก่าว่าควายฝูงบ่รู้คือกันแต่ว่าปกติลูก4
ทับไว้บ่
เดือนนี่อาจจะทับก็ได้หรือบ่ทับก็ได้
อืม
แต่ว่าบัดนี้หนูเหมือนหนูก็บ่มีประสบการณ์เนาะจ้ะ
จ้ะ
เพิ่นมีเมือกออก
อืม
เมือกออกเป็นหยดคือนมข้นนี่ล่ะหั้งบ่หลายเป็นเหมือนนมข้นแหมจ้ะ
เพราะหลังจากที่เราเอามาแล้วนี่ติ
แม่นค่ะ
อืม
เป็นคือนมข้นเนี่ย
เบิ่งควายขึ้นเป็นบ่
เบิ่งบ่เป็นเลยให้แต่ผู้เฒ่ามาเบิ่งให้เพิ่นก็เลยว่า มันบ่ได้ขึ้นดอกกิ๊กมันอวยแล้วว่าซั้น
เด้
จ้า
อ๋อ
นับไปอีก20มื้อว่าซั้นก็20มื้อหนูก็เห็นเป็นหยดน้ำขาวๆแต่บ่หลายเดะเป็นหยดเดียวหนูก็ไปเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งแล้วก็จูงควายผู้เพิ่นมาลองเบิ่งเพิ่นว่าเอามา
อืม แบบบ่ดมบ่หยังกันแม่นบ่
จ้ะ
มาทดสอบ
ดมอยู่
ติ
ดม ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าหั้งลงมาแหมจ้ะลงมาแล้วก็ซนกัน
ควายตัวผู้น่ะ
จ้ะก็บ่ทับให้หนูอีก
อ๋อ
จ้ะ
อืม
หนูลอง
เอามาได้จักเดือนแล้วจ้ะตอนนี้
ตอนนี้เอามาได้2 เดือนแล้วจ้ะ
2 เดือนเป็นลักษณะแบบนี้จักเทื่อแล้ว
2 ครั้งแล้วค่ะ
เป็นสองครั้งแล้ว
จ้ะ
อืมสองครั้งนี่เอาควายผู้มาใส่ทั้งสองบ่จ๊ะ
แม่นค่ะมันก็บ่ให้ทับ ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะหนูบ่เคยเลี้ยงก็ให้แต่ผู้เฒ่ามาเบิ่ง
อ๋อ จ้ะ
ที่แรกว่าสิโทรให้ผู้เพิ่น เอาควายใหญ่มาทับแหมจ้ะ
จ้ะ
บัดนี้บ่แน่ใจเลยให้ควายผู้ที่เพิ่นเคยทับแถวบ้านเนี่ยจ้ะ
อืม
มาทับลองเบิ่งว่ามันจะให้ทับบ่มันก็บ่ให้ทับ
อือฮึ
ลองให้ไอ้อ้วนเลามาเบิ่งให้ไป
บ่ทันได้ให้
ต้องเอาลองให้เลามาเบิ่งให้จักเทื่อจ้ะเลาสิมีประสบการณ์
จ้ะ ค่ะ
หลายเติบอยู่ไอ้อ้วนน่ะแม่น
ตัวนี้แพงกว่าอั่น
คำแก้ว
นางคำแก้ว
คำแก้วอีก
จ้ะ
ตัวใดสูงกว่ากันกัน
ตัวนี้สูงกว่าคำแก้วค่ะ
จ้ะสูงกว่าแต่ว่าสิบางกว่าช่องสิสั้นกว่า
จ้ะ ค่ะ
แล้วนิสัยใจคอเราเด้อเราร้ายคืออั่นคำแก้วบ่
บ่ฮ้ายอันนี้
โอเค
<laughs> ตัวนี้บ่ฮ้าย
จ้ะ
คำแก้วฮ้าย
คำแก้วให้แต่ว่าตัวสิหนากว่า
จ้ะ จ้ะ
ตัวนี้เราสิหลังตรงกว่าคำแก้ว
แม่นอยู่
คำแก้วเราต่างหลังเอียนเพราะว่าเราท้องเราใหญ่ เอาตัวที่สามจ้ะน้องน้อยล่าสุดกำลังเป็นตาฮักน้องเอ้ยคนนะ อยากเรียนน้องเขาโดนแล้ว
ควายแม่หมดเลย
จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นน้องใหม่เนาะซื้อหยังจ้ะ
หงหยกจ้ะ
น้องหงหยกโอ้ซื้อไหมอีหล่ะ อีหล่าควายงามอู้ก้นคืองามไทยม้วนหูแท้ โอ้ให้ว่าควายเราสามตัวนี่มีแต่ตัวงามๆเนาะประมาณเนาะ
เอาซื้อมาแต่ไสตัวเนี้ย
ตัวนี้ ก็ซื้อของหนองแกเพิ่นว่าเพิ่นเอามา จากโรงนี่แหละจ้ะ
ลงเชือดเด้อ
จ้ะ
อืม
ก็เลยไถ่เพิ่นมา
อื
โอ้คือดีแท้
ม
จ้ะ
จ้ะ
ที่จริงโตมีตัวหนึ่งเด้อค่ะตัวน้อยบัดนี้มีผู้อยากได้หนูก็เลยปล่อยไปมีสี่ตัวอัน
แสดง
เตี้ย
นี้เพิ่นก็ ได้ว่าตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหนูก็เลยเอาเพิ่นเลยเอามาเปลี่ยนหนู จ้า
พอปีไปเนี่ย
ว่า10 เดือน
10 เดือน
จ้า
เอาคือใหญ่ดีแท้
โอ้ เอาประกาศประมาณนี้ล่ะเบิ่งเขาแล้ว
10 เดือน จ้า
สูงดีแม่จ้ะเนี่ย
จ้ะ
10 เดือน
สูงดีอยู่ รอเบิ่งอีกปีหนึ่งว่าเลาสิจั่งใดแต่ว่าลักษณะ
จ้า
ตัวนี้คือเลาบ่ขี้ร้าย สูงดีจ้ะขายาวดีใหญ่ดี บัดทีนี้
ถามราคาไหม
เอามาหลายปานใดจ้ะตัวนี้
32 32,000ค่ะ
32,000 อ๋อ
30 32,500อยู่ดอกจ้า
มี 500พร้อม
จ้า
โอ้ให้ว่าควายสามตัวนี่ราคาหลักสามทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมู่เนาะคำแก้วใหญ่กว่าหมู่
จ้า คำแก้วนี่ใหญ่กว่าหมู่
จ้ะ อันนี้แม่กิ๊กเราก็ใช้เวลาในการเก็บเงินมาโดนเติบจ้ะแต่ก่อนเนี่ยคือเป็นสาวโรงงานจ้ะ
จ้ะ
เป็นสาวโรงงานนำกันตั้งแต่สมัยเป็นสาวเนี่ยพี่ลามี่กับแม่กิ๊กเนี่ยไปอยู่โรงงาน
ตี
อันนั้นแหมอยู่บ้านหอยตะกี้เรียนพี่ลามี่จบเรียนจบอันปวชใหม่ๆเนาะ
บ้านหอย
จบใหม่ๆแล้วก็เลยบ่รู้เฮ็ดงานไสก็เลยชวนกันไปเฮ็ดงาน อยู่ชุมแพโรงงานบ้านหอย
ไปเย็บผ้าแม่จ้ะ
เราไปอยู่เย็บผ้าพี่ลามี่ไปอยู่แผนกไอ้เอกสารคูปองจังซี้นะ เออแล้วทีนี้ คิดจั่งใดแม่กิ๊กคิดจั่งใดแบบเลิกอาชีพเย็บผ้าแล้วมาเลี้ยงควายเนี่ยมีแนวทางมีความคิดจั่งใดมีแบบว่าอิหยังที่เป็นแรงจูงใจจั่งซี้แหมจ้ะ
หยิบมาโดนหลาย
อืม
ก็ส่ำเก่า
จ้ะ
บัดนี้พอดีอั่น ก็ดีอยู่ดอกจ้าเฮ็ดงานโรงงานก็ดีอยู่ก็บ่แม่นว่าบ่ดีดอก
จ้ะ
ก็ดีอยู่
ก็เว้าง่ายๆคือเราอิ่มตัว
จ้า
อืม
พอดีเฮ็ดแล้วก็ ตาบ่เห็นหุ่งแหน่ <laughs> หยิบไปหยิบมาก็ หลายอันหลายอย่างจ้าพอลูกก็เรียนจบหนูก็เลยพัก หนูก็เลยว่าโอ๊ย ไปโดนแล้วนะจ้ะจ้ะ มาเฮ็ดอยู่บ้านก็พ้องกันเดะค่ะ
อืม
เอามาหยิบบ้าน
หลังจากออกจากโรงงานบ้านหอยแล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
จ้า
จ้ะก็ได้ระยะหนึ่ง
จ้า
จ้ะแต่ว่าก็บืนบ่ไหวเพราะว่า
จ้า
ด้วยสภาพร่างกายเราเนาะมันก็เสื่อมไปจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ มันก็เสื่อมไป
จ้ะ
หนูก็เลย
อีกอย่างหนึ่งการที่เรานั่งโดนโดนเนี่ย มันเจ็บก้นเดะเนาะ
ค่ะ แม่น
เจ็บขาเจ็บก้นปวดตามร่างกายแต่ว่าพอเราได้มาเลี้ยงควายจั่งซี้รู้สึกจั่งใดจ้ะมันได้ออกกำลังกายเดะ
แม่นค่ะแล้วดีแต่ก่อนเวียนหัวดีบัดนี้มาเลี้ยงควายนี่สุขภาพเริ่มจะดีขึ้นแหมค่ะ
จ้ะ
จ้า ก็เลย
แต่ก่อนนี่คือไปหาหมอประจำเดะจ้ะเลาสิบ่ค่อยสำบาย
ไปหาหมอ จ้า
เพราะว่าเลาใช้เวลาในการก้มเพ่งเล็งเนาะ
แม่นแม่นค่ะใช้สายตา
บัดนี้เลือดมันก็สิแบบว่าบ่ค่อยไหลเวียนดีปานใด พอมาเลี้ยงควายแล้วรู้สึกเลาแข็งแรงกว่าเก่าแหมเลาอ้วนขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ <laughs>
จ้ะ อันนี้เพิ่นว่าอิหยังธรรมชาติบำบัดเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
เราอาจจะคิดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยง
แม่นค่ะ
อย่างอื่นได้จั่งซี้นะ
ก็เลี้ยงไก่อยู่เพราะว่าแฟนมักไก่ตีที่แรกหนูก็เลี้ยงไก่นั่นล่ะเลี้ยงไก่จ้ะให้แฟนบัดนี้
ติ
ก็เลยคิดว่าโอ๊ย อยากหาแนวเฮ็ดแหมจ้ะคันอยู่ซื่อซื่อก็
อืม
อยากหาแนวเฮ็ดก็เลยคิดว่า เก็บเงินมีเงินก้อน
จ้ะ
ไปเลี้ยงควายก่อนนะหนูก็เลยว่าเนาะคิดว่า
อืม
จ้ะ
เลี้ยงควายจักโตก่อน รึสิจั่งใดก็บ่มีเงินหลายนั่นแหมจ้ะ
จ้ะ
ตอนแรกก็ลองซื้อตัวหนึ่งก่อน
จ้าก็เลยลองซื้อตัวหนึ่ง
จ้ะก็คือแม่คำแก้วเนี่ยเนาะ
จ้า ไปตลาดนัดก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปซื้อโลดดอกจ้า
จ้ะ
บ่ได้ตั้งใจไปเบิ่งก่อนแหมค่ะไปเบิ่งก่อน
ไปเห็นแล้วอยู่สองแถวเพราะว่า
จ้า
หนูก็แปลกใจอยู่
ไปเที่ยว ค่ะไปเที่ยวหนึ่ง
จ้ะ
ไปตัดสินใจอยู่โอ๊ยบ่ทันได้เอาดอกเที่ยวสองจั่งได้คำแก้วเดะไปเห็นแล้วเหลือโตนแหม
อืม
ยืนอยู่ตัวเดียวหนูก็เลยว่าคือเหลือโตนแท้
จ้ะ
ก็เลยเว้าเรื่องราคาล่ะจ้ะบัดนี้ผู้ขายเพิ่นบัดเว้าง่ายนั่นแหมค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เลยว่าเออก็มีเงินพอสิซื้อได้อยู่ก็เลยซื้อเลยจ้ะเนี่ย จ้ะ
อืม จ้ะ
เดี๋ยวถามแหน่ก่อนที่จะซื้อควายน้องคำแก้ว ได้รู้จักรายการ ESan reviews บ่
รู้จักอยู่จ้า ห่างเจ้าของบ่มีประสบการณ์ดอกเลี้ยงควาย
ได้ศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนบ่จ้ะเนี่ย
อืม
บ่ได้ศึกษาหยังเลยค่ะบ่ได้ศึกษาหยัง
อืม
ว่าแต่ว่า ที่แรกว่า อั่นแฟนว่าสิเลี้ยง งัวล่ะ หนูก็เลยว่า
จ้ะ
งัวมันเป็นจั่งใดล่ะเห็นปู่เลี้ยงแล้วมันดีดมันเตะนั่นแหมค่ะ จ้ะ
อืมจ้ะ
พอดีเลี้ยงก็บ่ยากเหมือนที่เราคิดไว้เดะ
จ้ะ
จ้ะ มัน
จั่งเฮ็ดไอ้คอกควายเนี่ยจ้ะเราใช้งบประมาณเบิดหลายปานใด
อ๋อคอกควายที่แรกหนูก็เอาอั่น
จ้ะ
สังกะสีเก่ามาเฮ็ดก่อน
จ้ะ ฝั่งนี้สังกะสีเก่าเนาะฝั่งคำแก้วเนี่ย
จ้าอั่น ก็เอาไม้ไผ่ที่อยู่ในสวนนี่ล่ะค่ะอยู่ในอันนี้ล่ะ
จ้ะ มีไม้ยูคาพร้อม
ที่อยู่ จ้ากับไม้ยูคาที่อยู่นำไร่นำนาเรานี่ล่ะค่ะมาเฮ็ดให้คำแก้วหม้องเดียว จ้าบัดพอดีก็เลยคิดว่าเออเลี้ยงแล้วมันทรงเลี้ยงง่ายนะค่ะหนูก็เลย ได้เทาะไอ้ น้องใหม่มาก็เลยมาต่ออีก
จ้ะ
จ้าเลยมาต่อเอาสังกะสีอั่น อิหยังก็เพิ่นว่ามีตำหนิแหมค่ะ
โอ้
จ้าสังกะสีตำหนิ
มันสิราคาบ่แพง
จ้า
จ้ะ
เพราะว่าเจ้าของงบบ่หลาย
จ้ะ
<laughs>
เบิดหลายปานใดจ้ะเนี่ยเทิงตะปูเทิงหยังนี่
2,000 กว่าบาทนี่ล่ะค่ะ
อื
ประมาณ2,000กว่าบาท
มูลค่า2,000ก็สามารถเป็นคอกควายได้แล้วจ้ะพี่น้องแต่คอกบ่ใหญ่จ้ะอยู่นี่ก็สิประมาณจาก5เมตรถึงบ่
จ้ะ คอกบ่ใหญ่ค่ะ
ประมาณ5คูณ5 จ้ะ
5 เมตรนี่ล่ะค่ะ
กว้าง5ยาว5ประมาณนี้
ก็เบิ่งเอาพี่น้องเงิน
จ้ะ
ทุน100,000เนาะ
จ้ะ100,000ได้ควาย3ตัวพี่น้องเอ้ยจ้ะ
ได้ควาย 3ตัว
แล้วก็บ่แม่นขี้ร้ายเด้อตัวแม่คำแก้วเนี่ยตัวใหญ่งาม
แล้วพี่น้องก็คิดเอาครับถ้าเราเอาเงินแสนไปฝากธนาคารครับ
จ้ะ
ปีหนึ่งดอกเบี้ยได้เท่าใดก็ คำนวณเบิ่ง
จ้ะโอ้ยบ่ถึง200ดอก <laughs> เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราเปลี่ยนจากเงินสดเนี่ย
จ้ะ
มาเปลี่ยนเป็นควายนะครับ
จ้ะ
ที่เป็นทรัพย์สินที่สามารถ มันออกลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ขยายอิหยังได้จั่งซี้นะ
จ้ะ
แล้วราคามันก็ดี
จ้ะ
เราก็เปรียบเทียบกันเบิ่งเอาครับ
จ้ะจังแม่คำแก้วเนี่ยเนาะแม่กิ๊กเราก็เลี้ยงมาได้3 เดือน
3 เดือนจ้ะ
ก็มีเพิ่นมาให้ราคา ทบครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วจ้ะ
เห็นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
คือกำไรของเราตอนนี้ก็คือคูณ2ไปแล้วจ้ะเรื่องแค่3เดือนเนี่ยจ้ะ
3 เดือนแต่ว่าบ่ทันได้ตัดสินใจดอกค่ะ
จ้ะ <laughs>
<laughs> ยังเสียดายอยู่
จ้ะ จ้ะ
เป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อแล้วก็บ่มีความเสี่ยงพร้อมเดะ
จ้ะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเราดูแลงัวควายดีนะ
จ้ะ
บ่มีความเสี่ยง
จ้ะ แต่ว่าคอกเราสะอาดดีๆเด้อเพราะว่า
จ้ะ
นี่จ้ะคอกสะอาดดีแล้วก็ คือถ้าคอกสะอาดดีเนี่ยมันจะบ่มี สิ่งที่แบบว่ายุง มดแมลงจั่งซี้บ่ได้มารบกวนแล้วก็เฮ็ดให้ควายเราปลอดภัยจากโรคพร้อมจ้ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คอกควายก็อยู่ห่างจาก
แม่น
ชุมชนเนาะ
จ้ะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยปลอดภัย
จ้ะ นี่เด้อเพราะว่าบรรยากาศดีดีคอกควายของเรามันสิมี ฮ่มไผ่นี่แหมจ้ะฮ่มไผ่แล้วก็สิมีได้กินหน่อไม้พร้อม คือบ่อึดบ่อยากจ้ะนี่ เราก็เอาขี้ควายนี่ไปใส่กอไผ่กอไผ่กอไผ่แล้วก็รดน้ำรดน้ำรดน้ำ แล้วมันก็สิแตกมาเป็นหน่อไม้ ให้เรากินได้พร้อมจั่งซี้แหมจ้ะเราก็สิแบ่งเราไปกินพร้อมเด้ <laughs> ตอนกลับนะ
ผู้ใดอยากได้มาเอาเลย <laughs> กินบ่ไหว
อยู่พุ่นก็สิเป็นป่าบักนัดเด้เพราะว่า
จ้ะ
ป่าบักนัดพอเราปลูกไว้ก็เป็นป่าพริกป่าหยัง อันให้ว่า สมุนไพรในครัวเรือนเรานี่ก็บ่อึดบ่อยากเดะเนี่ยเราก็สิเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่พร้อมจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแนวทางให้กับหลายๆท่านเนาะจ้ะเนาะที่คิดอยากเลี้ยงควายคิดอยู่ว่าสิเลี้ยงดีบ่น้อจั่งซี้แหมจ้ะอันนี้เราก็ เอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะจ้ะเนาะว่าแม่กิ๊กนี่เลาก็บ่ได้มีทุนมีฮอนหลายดอก
จ้ะ
เริ่มต้นการเลี้ยงควายของเราเนี่ยก็คือบ่ได้ไปซื้อควายที่มีราคาแพงๆ
จ้ะ
มาเลี้ยง คือซื้อราคาตามบ้านๆเราไปเอาควายแบบบ้านๆเราแต่ว่า เราก็เลือกได้ควายดีจักหน่อยจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง เอาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราบ่ทันมีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายเราก็ ถามผู้เฒ่าแหน่ถามอ้ายอ้วนแหน่จั่งซี้แหมจ้ะในการมาเป็นข้อมูลจั่งซี้แหม จ้ะเอา มื้อนี้พี่แลมมี่ก็ต้องขอบคุณแม่กิ๊กหลายๆเด้อจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ
เอา มื้อใหม่มื้อหน้ามาพ้อกับ ESan review คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจ้าพี่แลมมี่ ESan review จ้าคิดฮอดคิดถึงก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า